โอเคเรามาเรียนระวีด้วยกันนะครับ ปีนี้เราเรียน ระวีอยู่ในเรื่องอะไรครับ สดุดีนะครับสดุดีมีกี่บทครับ150บทนะครับเยอะมากเลยครับ อาจจะเรียนเลยทะลุไปจนถึง3 ปีข้างหน้า วันนี้จะสอนเกี่ยวกับสดุดีที่ชอบมากนะครับในสดุดี23นะครับพี่น้อง สดุดีบทที่23นะครับ พบแล้วเราอ่านด้วยกันนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจ เอเมน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเช้านี้ขอพระองค์ทรงนำ และอยู่กับเราในการเรียนพระวจนะคำของพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะพูดกับเรา หนุนใจเราในเช้าวันนี้ ในพระคำของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เหมือนผมได้บอกแล้วนะครับ พระคัมภีร์เด็ดๆเนี่ยส่วนมากมี6ข้อนะครับ ครั้งก่อนเราเรียนสดุดี150มี6ข้อใช่ไหมครับ วันนี้จะเรียน สดุดี23นะครับซึ่งก็มี6ข้อเหมือนกันนะครับ ในพระคัมภีร์สดุดี23เนี่ย สิ่งที่เราเห็นจากพระคำของพระเจ้าคือดาวิดเขียนพระคัมภีร์นี้จากประสบการณ์ นะบอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะนะครับ ทำไมพระเจ้าจึงเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะครับ ทำไมพระเจ้า จึงบอกว่าเราทั้งหลายเป็นแกะ อะไรนะครับ แกะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยอะไรนะสายตาสั้นนะครับแสดงว่าตั้งใจมาโบสถ์นะเนี่ยรู้ว่าแกะสายตาสั้น แกะสายตาสั้นอะไรครับ แกะต้องการผู้เลี้ยงนะครับ คือแกะเนี่ยไปหาแหล่งหญ้าเองไม่เป็นนะครับต้องมีคน พาไปต้องมีคนนำทางอะไรต่อครับ ป้องกันตัวเองไม่มีเขี้ยวเล็บไม่มีกรงเล็บที่จะไปสู้กับใครไม่มีถ้าเป็นกระทิงยังมีเข่านะครับ แกะไม่มีอะไรเลยนะครับจะไปสู้กับเขาอะไรครับ รูปร่างเป็นอุปสรรคนะครับมันขนเยอะแล้วมันก็ อ้วนนะครับ ต้วมเตี้ยมนะครับมีอะไรครับ มันกินหญ้านะครับ <laughs> มันไม่ล่าสัตว์นะครับมันกินหญ้าแล้วมันตกเป็นผู้ถูกล่าโดยส่วนใหญ่นะครับมีอะไรครับ มีอะไรครับ พี่น้องคิดว่าทำไมพระเจ้าจึงเปรียบเราเป็นแกะ อ่อนแออยู่ตัวเดียวไม่ได้ต้องอยู่เป็นฝูงนะครับนี่เป็นเหตุที่เรามีโบสถ์นะครับมีกลุ่มเซลล์มีอะไรครับ ทำไมพระเจ้าจึงให้เปรียบเทียบว่าเราเป็นแกะอะไรเงี้ย ต้องการความอบอุ่นใช่ไหมจำได้ไหมที่นาธานบอกดาวิดว่ามีคนหนึ่งมีแกะตัวหนึ่งอยู่ในอ้อมอกของเขาจำได้ไหม อยู่ในอ้อมอกของเขาเป็นภาพเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับ ภาพแกะนี้เป็นภาพเหมือนกับสามีภรรยา นะตอนที่ นาธานเปรียบเทียบกับดาวิดว่ามีคนหนึ่งมีแกะแค่ตัวเดียวอยู่ในอ้อมอกของเขาเขาดูแลเหมือนลูกสาว แต่ว่ามีคนอื่นผ่านมาคนนั้นก็เอาแกะนั้นฆ่าเลี้ยงนะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยคือความปรารถนาในเรื่องเพศ ก็เลยไป ฆ่าแกะของคนอื่นอะไรเงี้ย ก็เป็นภาพเปรียบเทียบนะครับหมายว่าความรักความอบอุ่นมีอะไรอีกครับ อะไรอีกที่เราเห็นในแกะ อะไรครับ แกะมีลักษณะพิเศษที่พระเยซูพูดคือแกะมันมีลักษณะจำเสียงของผู้เลี้ยงได้นะครับ ที่พระเจ้าเรียกเราเป็นแกะเพราะว่าแกะจำเสียงผู้เลี้ยงได้นะครับ ถ้าพี่น้องเป็น คริสเตียนที่แบบว่าฟังเพี้ยนตลอดเวลาเนี่ย <laughs> น่าสงสัยนะครับจริงๆแกะ แม้จะอ่อนแอแม้จะสายตาสั้นนะครับแต่แกะเป็นสัตว์พิเศษอย่างหนึ่งที่หูดี คือจะแยกแยะออกว่าอันนี้ไม่ใช่ผู้เลี้ยงอันนี้เป็นผู้เลี้ยงอันนี้เป็นเสียงของคนอื่นอันนี้เป็นเสียงของ มารซาตานเป็นเสียงของขโมย นะพระคัมภีร์บอกว่าแกะไม่ตามแกะจะไม่ตามถ้าเราเป็นคริสเตียนที่แบบตามไปเรื่อยเปื่อยนี่น่าสงสัยอยู่นะ แสดงว่าหูเราไม่ดีนะครับต้องรับการเคลียร์หูนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของแกะหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับดูเหมือนแกะไม่มีจุดดีอะไรเลยนะครับแต่แกะมีจุดดีก็คือมีหูดีนะครับพี่น้องต้องอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีหูดีเป็นหูที่ได้ยินเสียงพระเจ้าไม่ว่าพระองค์จะกระซิบเบาขนาดไหนขอให้ข้าพระองค์ได้ยินชัดเจนและให้หูของข้าพระองค์เนี่ยไม่คุ้นเคยกับ เสียงอื่น นะไม่เอาเสียงอื่นนะครับพี่น้อง ในพระคัมภีร์ตอนนี้ดาวิดบอกว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะคือพระองค์เลี้ยงเราเหมือนเลี้ยงแกะเลยนะครับแล้วก็ ในบทเขียนของอันนี้ไม่ใช่เทศนานะเป็นเรียนนะครับเราจะสอนแบบเรียนนะคือว่าในบทเขียนของคนยิวเนี่ย ซึ่งบทกวีถ้าพี่น้องสังเกตพระคัมภีร์ของพี่น้องเนี่ย ถ้าเขียนเป็นแบบเว้นๆแบบนี้ไม่ต่อเนื่องกันนะแบบว่ามีช่องไฟเว้นแล้วก็แบบนี้ อันนี้เราเรียกว่าเป็นบทกวีนะครับ บทกวีของคนยิวเนี่ยเน้นสอดคล้องความคิด นะครับไม่มีพ้องเสียง นะแต่เป็นพ้องความคิดก็คือว่าจะมีความคิดที่คล้ายๆกันเนี่ยซ้อนเป็นบันไดหลายๆชั้น นะครับ ซึ่งในพระคัมภีร์สดุดี 23นะพี่น้องจะพบว่า เขาจะมี2ข้อเราเรียกว่าพระคัมภีร์แซนด์วิชก็คือข้อที่1กับข้อที่6พี่น้องดูนะดูในพระคัมภีร์พี่น้องนะข้อที่1พระคัมภีร์แซนด์วิชก็คือข้อที่1เนี่ยเป็นสรุปทั้งหมดเลย ว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเขายังไงแต่ข้อที่6เนี่ยสรุปว่ามันดียังไง คือพระเจ้าดียังไงนะ ข้อที่1บอกว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะเราจะไม่ขัดสนแต่ข้อที่6บอกว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงของพระองค์จะติดตามเราไปตลอดวันคืนชีวิตของเรา คือ1กับ6เนี่ยเป็นข้อพระคัมภีร์หลัก นะครับแต่2 3 4 5เนี่ยเป็นภาคขยาย ของ1กับ6นะไม่ว่าพี่น้องจะอ่าน2ถึง5พี่น้องก็จะเข้าใจข้อ6ถ้าพี่น้องจะอ่านข้อ1พี่น้องก็จะเข้าใจข้อ2ถึงข้อ5อยู่ดี เพราะมันเป็นภาคขยายนะครับเราเรียกว่าเป็น แซนด์วิชนะครับพระคัมภีร์แซนด์วิชนะครับ แล้วก็ พี่น้องดูพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะเป็นภาพของการที่พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ เอาใจใส่เราเป็นผู้นำเวลาพูดถึงเลี้ยงดูเนี่ย ถ้าเป็นคนเลี้ยงแกะก็คือนำใช่ไหมนำพระเจ้าเป็นผู้นำเป็นผู้ปกป้อง พระองค์เป็นผู้จัดเตรียมอาหารเป็นยีเลของเราพระองค์สู้รบแทนเราเป็นชัยชนะของเราคือในข้อหนึ่งข้อเดียวเนี่ยนะ มันมีชื่อพระเจ้าทุกชื่ออยู่ในนั้น นะพี่น้องลองกลับไปอ่านเองนะ พระเจ้าเลี้ยงดูเราดูเลี้ยงแกะชื่อพระเจ้าเนี่ยมีทุกชื่ออยู่นั้นไม่ว่าจะเป็นสันติสุข เวลาคนที่เป็นผู้เลี้ยงแกะใช่ไหมอยู่กับแกะแกะมีสันติสุขเพราะอะไร เพราะได้ยินเสียงของผู้เลี้ยง ถ้าพี่น้องได้ยินเสียงของผู้เลี้ยงตลอดเวลานะพี่น้องได้ยินเสียงของพระเจ้าตลอดเวลาพี่น้องจะไม่เครียดไม่กลัวไม่กังวลไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึกอะไรเลยนะพี่น้องจะสุขสงบสบาย เอเมนไหม <laughs> ถ้าเราได้ยินเสียงผู้เลี้ยง คริสเตียนที่อ่านพระคัมภีร์บ่อยๆนะครับได้ยินเสียงพระเจ้าจากพระคำพระเจ้านะครับจะไม่เครียดไม่กลัวไม่กระวนกระวาย ไม่รู้สึกตกใจ นะครับฉะนั้น เสียงผู้เลี้ยงการอยู่ด้วยของผู้เลี้ยงนั้นสำคัญทำให้เรารู้ว่าผู้เลี้ยงอยู่ด้วย เหตุผลที่เรารู้ว่าผู้เลี้ยงอยู่ด้วยเพราะเราได้ยินเสียงนะครับ ดาวิดเนี่ยเขา หนึ่งในเขานมัสการพระเจ้าแต่สอง แกะสบายใจเพราะดาวิดร้องเพลงดีดพิณใช่ไหมเขาได้ยินเสียงดาวิดร้องเพลงตลอดเวลาเขารู้สึกปลอดภัยสงบ พี่น้องถ้าพี่น้องมีปัญหาในชีวิตถ้าพี่น้องมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของพี่น้องนะ ถ้าพี่น้องได้ยินเสียงเพลงพระเจ้าขึ้นมาในใจพี่น้องนะ เสียงเพลงพระเจ้าที่ขึ้นมาในใจพี่น้องเนี่ยมันจะบ่งบอกให้พี่น้องรู้สึกว่าสบายใจ หลายครั้งภรรยาผมเขามีปัญหาเหมือนกันนะครับ มีปัญหาต้องกังวลแต่ อยู่ดีๆเพลงพระเจ้านะมันขึ้นมาในใจเขานะครับทำให้เขารู้สึกว่าโอ้พระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้ารับประกัน และทำให้เขาสบายใจ ทำให้เขารู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีคำตอบเดี๋ยวมันจะมีทางที่มาจากพระเจ้าเองที่จะช่วยเหลือเราพี่น้อง เวลาเราคิดถึงพระเจ้าเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะเรามักจะคิดถึงเรื่องอาหารอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ไหมเวลาคนอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้คิดแค่นี้แหละคิดถึงว่าเราจะมีอาหารกิน <laughs> มนุษย์เราชอบกินอาหาร แต่พี่น้องจริงๆแล้ว มากกว่าอาหารก็คือว่าสิ่งที่แกะมี เมื่อผู้เลี้ยงอยู่ใกล้ก็คือว่าเขารู้สึกมั่นคงปลอดภัยสบายใจมีสันติสุขไม่มีความกลัว เมื่อแกะอยู่เดียวๆอ่ะแล้วไม่ได้ยินเสียงผู้เลี้ยงเลยเนี่ยเขากลัวคืออะไรสิงโต หมีใช่ไหมที่ดาวิดบอกสิงโตและหมีก็จะมา ใครอยู่ใกล้ผู้เลี้ยงนะ จะอยู่ห่างไกลจากศัตรู เอเมนไหมพี่น้อง <laughs> ทำไมฝูงแกะต้องอยู่ใกล้ผู้เลี้ยงครับทำไม จำได้ไหมตอนที่พระเยซูมาบังเกิดคนเลี้ยงแกะเฝ้าฝูงแกะในเวลากลางคืนเพราะอะไรครับเพราะถ้าคนเลี้ยงอยู่ พวกสิงสาราสัตว์จะไม่มายุ่งเพราะมันรู้ว่ามาแล้วมันไม่ปลอดภัย แต่ถ้าฝูงสัตว์ไม่มีผู้เลี้ยงอยู่เลยเป็นไงครับ ไม่ต้องห่วงครับบรรดา เสือดาวเสือดำสิงโตเสือชีต้ามาหมดนะครับ แกะเนี่ยมันมีกลิ่น เราทั้งหลายที่เป็นลูกแกะพระเจ้าเรามีกลิ่นเหมือนกันมารซาตานมันก็จับกลิ่นเรานะครับ และมันหาโอกาสพระคัมภีร์บอกว่า เราทั้งหลายเนี่ยเป็นเหมือนฝูงแกะใช่ไหมมารซาตานเป็นเหมือนสิงโตคำรามวนรอบๆคอยหา นะคนที่มันจะกัดกินได้ แต่พี่น้องตราบใดที่พี่น้องรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ด้วยได้ยินเสียงพระเจ้าพูดคุยกับพระเจ้าบ่อยๆ นะจะไม่มีปัญหาเรื่องความเครียดความกลัวความกังวลความกระวนกระวายความรู้สึกผิดความรู้สึกอะไรต่างๆจะไม่มีนะครับ ทีนี้พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะตัวดาวิดเองรู้ เขามีประสบการณ์เมื่อเขาอยู่กับแกะเขารู้ว่าแกะนอนหลับได้ สบาย นะที่แกะนอนหลับได้ไม่ใช่ว่าแกะสู้กับสิงโตได้แกะนอนหลับได้เพราะมีผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงก็มีอาวุธใช่ไหมครับสมัยก่อนก็มีสลิงนะครับ ดาวิดมีสลิง และก็ แกะก็สบายมากเลยนะครับ กินอิ่มนอนหลับไม่ต้องเครียดอะไรเพราะว่า มากกว่าสิงโตมากกว่าเสือมากกว่าหมีมีดาวิดอยู่ด้วย ดาวิดก็เป็นแบบนี้แหละครับดาวิดก็ไปอยู่ในภาวะที่ถูกซาอูลตามล่า ภาวะที่แบบมีปัญหาเยอะแยะมากมายแต่ดาวิดสบายใจ เพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับดาวิด ดาวิดสัมผัสได้ พี่น้องในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะเราจะไม่ขัดสนนะครับ ทำไมเราถึงไม่ขัดสนครับ ทำไมเราถึงไม่ขัดสนครับพี่น้อง ทำไมเราไม่ขัดสนครับ เพราะว่าผู้เลี้ยงเราจะนำเราไปยังทุ่งหญ้าเขียวสดเสมอใช่ไหมครับขอบคุณพระเจ้าที่พระคัมภีร์ไม่บอกว่าผู้เลี้ยงเราจะนำเราไปยังทุ่งหญ้าแห้งกรอบ <laughs> พระองค์จะนำเราไปยังทุ่งหญ้าเขียวสด ฉะนั้น เราอาจจะไม่ได้มีศักยภาพนะพี่น้อง ที่จะไปหาแหล่งน้ำที่มันเป็นน้ำริมน้ำแดนสงบเราอาจจะไม่ได้มีศักยภาพในการจะไป หาความอุดมสมบูรณ์หรือความเจริญหรือการประสบความสำเร็จเราอาจจะไม่ได้มีศักยภาพหรือไม่ได้มีความสามารถ แต่ว่าเรามีพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงสามารถนำพาชีวิตเราไปสู่สิ่งที่ดีเอเมนไหมพี่น้อง พระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่สามารถนำพาเราพระองค์รู้ว่าทุ่งหญ้าเขียวสดอยู่ที่ไหน พระองค์รู้ว่าริมน้ำแดนสงบอยู่ที่ไหน และพระเจ้าไม่ได้เพียงแต่บอกเนี่ยอยู่ทางนี้นะไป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 ทางนั้นไม่แต่พระเจ้าเป็นคนนำพาเรา คนเลี้ยงแกะเนี่ยเขาจะไม่ได้นำแกะแบบห่างๆ เขาจะเรียกและแกะก็จะเดินตามติดๆแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปจนถึงแหล่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้ พี่น้องจำตอนที่คนอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ได้ไหมครับ พระคัมภีร์บอกพระเจ้าให้เสาเมฆและเสาไฟ นำพาเขาทั้งกลางวันกลางคืนถ้ากลางวันก็มี กลางวันมีเสาเมฆ พอกลางคืนเปลี่ยนเป็นไฟ ไอ้เสาเดิมเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นไฟถ้าพี่น้องเข้าใจหลักการคือกลางวันมันเป็นเมฆครับพอมันเริ่มตกเย็นปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นสีส้ม สักพักหนึ่งเปลี่ยนเป็นสีแดงสักพักมันเปลี่ยนเป็นไฟเลย นะครับให้ความสว่างให้ความอบอุ่น ปกป้องจากฝูงสัตว์ต่างๆปกป้องจาก สิ่งที่ไม่ดีต่างๆแล้วพระเจ้านำพาเขาเขาตามลักษณะของเขาคือเขาตามเสาเมฆเสาไฟไป และเขาก็ปลอดภัย ตลอดที่เขาเดินทางในถิ่นทุรกันดารเขาไม่โดนปล้น นะครับ เขาไม่ได้เจอศัตรูที่มาทำร้ายเขา และตลอดที่เขาอยู่ในเสาเมฆเสาไฟพี่น้อง พระคัมภีร์บอกว่าเขาไม่มีสักคนหนึ่งป่วยเลย3 ล้านคนนะ3 ล้านคนเดินอยู่40 ปีไม่มีสักคนหนึ่งป่วยเลยเป็นไปได้ยังไง แต่นี่คือความจริงพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้านำพาเขา ดูแลปกป้องเขา พี่น้องเมื่อ แกะมีผู้เลี้ยงนะครับ เราอ่ะไม่ได้สบายใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่เห็นสิงโต เราสบายใจเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา พระคัมภีร์นะครับจะเขียนตลอดเวลาเลย300กว่า365ข้อในพระคัมภีร์ที่พูดถึงว่าอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยทุกข้อที่บอกว่าอย่ากลัวเลยไม่ได้บอกอย่างอื่นแค่บอกว่าไม่ต้องกลัวเราอยู่กับเจ้า เอเมนไหมฉะนั้นเวลาพระเจ้าเนี่ย มาเกิดในโลกนี้สิ่งที่พระองค์ภาคภูมิใจมากพระองค์บอกพระองค์เป็นอิมมานูเอลพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่กับเรานะครับ ฉะนั้นพระเจ้าบอกไม่ต้องกลัวเรื่องความขัดสน แม้ว่าพวกเขาเป็นในถิ่นทุรกันดารพี่น้องแต่นกคุ้มก็มาตก มานาก็มาตกทุกวัน พระเจ้าเนี่ย ดูแลเรื่องการจัดเตรียมเสบียง เอเมนไหมพี่น้อง เราเนี่ยอาจจะมีความจำกัดนะครับเราจะมีความจำกัดในเรื่องของการเงินอาจจะมีความจำกัดในเรื่องของอาหาร แต่พระเจ้าไม่จำกัด พระองค์เป็นพระเจ้าผู้เลี้ยงดู ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมครับสิ่งที่เราสนใจอันแรกเลยสำหรับลูกคือว่าเขาจะมีกิน ใช่ไหม ถ้าพ่อแม่ไม่มีกินให้ลูกมีกิน ผมมีประสบการณ์แบบนี้หลายครั้งนะครับช่วงที่แบบไปต่างประเทศเนี่ย ไม่มีเงินในเวลานั้นมีนมเหลืออยู่ครึ่งขวด เราสองคนคุยกันว่าเราไม่กินให้ลูกกิน เนี่ยคือหัวใจพระเจ้าพี่น้อง พระองค์ห่วงใยเรื่องการกินการดื่มของเราใช่ไหมครับข้อที่สองต่อมาบอกว่าพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระคัมภีร์ตอนนี้เขียนสั้นแต่อธิบายชัดก็คือว่าแกะมีธรรมชาติไม่หยุดกิน ถ้ามันไปเจอทุ่งหญ้ามันจะกินไปเรื่อยนะครับมันจะเดินกินไปเรื่อยๆเหมือนพี่น้องเห็นวัวที่เขาผูกไว้พี่น้องจะเห็นนะมันจะกินไปเรื่อยๆเลยนะครับ วาระเดียวที่แกะนอนลงก็คืออิ่ม นะฉะนั้นว่าพระเจ้า เลี้ยงดูเราพระองค์การันตีว่าอิ่ม ไม่ใช่อดมื้อกินมื้อ เห็นไหมพี่น้อง บอกว่าอาจารย์แล้วทำไมชีวิตเราไม่เป็นแบบนั้น ทำไมเราไม่เห็นเป็นเหมือนที่พระคัมภีร์บอกเลยว่าอิ่มทุกมื้อ พี่น้องชีวิตเป็นไปตามความเชื่อบางทีเรามีความเชื่อแบบนี้แหละพระเจ้าจะเลี้ยงเราแบบอดมื้อกินมื้อเราต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่ว่าพระเจ้าจะเลี้ยงเราอิ่มทุกมื้อเอเมนไหม ตอนนี้ผมกับภรรยาเราต้องแบบว่าพยายามกินอย่าให้อิ่มทุกมื้อนะครับเพราะมันจะอ้วนนะต้องลดน้อยลง คริสเตียนหลายคนนะครับอ้วนเกินขนาดนะตอนนี้คือพระเจ้าเลี้ยงดีมากครับต้องพยายามลดลงมานะครับลดลงมา ยั้งใจเราบ้างนะครับพระเจ้าให้เรา คือว่าพี่ดีนะนอนลงนอนลงนี่เป็นภาพของความอิ่มแน่นอนเขียวสดก็คืออะไรเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เวลาพระเจ้านำคนอิสราเอลเข้าไปในแผ่นดินคานาอันพระองค์บอกว่าไงเราจะนำเจ้าไปยังแผ่นดิน ที่มีอะไรนะครับ น้ำนม และน้ำผึ้ง ไหลบริบูรณ์ มีคริสตจักรจำนวนมากมายเหมือนกันที่สอนว่าพระเจ้าจะไม่ดูแลเรานะ พระองค์จะให้เราพอมีพอกิน อันนี้เป็นไอเดียพระเจ้าไหมครับ ไม่นะครับเป็นไอเดียแบบศาสนานะครับไอเดียพระเจ้าคือพระองค์จะนำเราไปยัง แผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ พี่น้องเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เราอ่านพระคัมภีร์ตามไอเดียพระเจ้านะเราไม่อ่านพระคัมภีร์ตามความคิดของคนอื่นหรือมีใครมาสอนเราอะไรเราไม่ฟังนะครับเราฟังตามไอเดียพระเจ้าเพราะว่าไอเดียที่เรารับมาเนี่ยมันจะ limit เรา ที่เราจะสามารถรับจากพระเจ้าได้ เราเรียกสิ่งนี้ว่าความเชื่อ มีความเชื่อให้ถูก เมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์เนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะนำเราไปยังทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์จะให้เรานอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดหมายว่าพระเจ้าจะนำเราไปยังความอุดมสมบูรณ์ ถ้าวันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นอย่าไปเชื่อว่าสิ่งนี้มันคือความจริงพี่น้องต้องเชื่อไปในระดับที่พระเจ้าอยากให้เราเป็น เอเมนไหม ไม่งั้นในพระคัมภีร์พระเจ้าจะบอกว่าเราจะนำเจ้าไปยังแผ่นดินที่แห้งผากในถิ่นทุรกันดารให้เจ้าไปยึดครองเอาไม่ใช่พระเจ้าบอกว่าเราจะนำเจ้าไปยังแผ่นดินที่ อะไรนะครับ น้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ความหมายของพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือหมายความว่าไงครับ หมายความว่า ถ้ามีน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์คำว่าไหลบริบูรณ์เนี่ยคือน้ำผึ้งมันชุ่มมากไม่รู้ใครเคยตีผึ้งนะครับมันชุ่มมากแล้วน้ำผึ้งมันจะหยด แล้วน้ำผึ้งย้อยหยดมันคือจะหยดเวลาพระเจ้าพูดถึงว่าพระองค์จะให้น้ำผึ้งเนี่ยพระองค์จะพูดเรื่องนี้ตลอดเลยรังผึ้งแล้วมันมีน้ำผึ้งชุ่มมากนะครับและน้ำผึ้งมันหยด ทำไมน้ำผึ้งมันเยอะทำไมมันชุ่มทำไมมันหยดเหตุผลก็เพราะว่า มันมีการผสมพันธุ์ มีดอกไม้ออกดอกไม้เยอะ มีดอกไม้มีการแพร่พันธุ์ดอกไม้มีเกสรดอกไม้ทำให้ผึ้งมันมีแหล่งหาอาหารและมันไปทำน้ำผึ้งและน้ำผึ้งมันเยอะมากนะจนมันย้อยหยดจากรวง อันนี้มันเพียงว่า น้ำผึ้งไหลบริบูรณ์คือพี่น้องไม่ต้องไปบีบมันพี่น้องแค่เอาชามไปรองมันไว้ก็มีน้ำผึ้งเต็มชามพี่น้องเข้าใจไหม มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ แต่พี่น้องต้องเปลี่ยน limit ความคิดของเรานะ ความเชื่อความหวังใจของเราเนี่ยมันเป็น limit ที่พระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ครั้งหนึ่งพระเยซูไปในเมืองที่พระองค์อยู่นาซาเรต พระเยซูบอกว่าพระองค์ทำการอัศจรรย์มากที่นี่ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีความเชื่อ และความเชื่อนี้มาจากไหนความเชื่อนี้มาจากการที่เราถูกคนอื่นใส่ความคิดมาว่า พระเจ้าไม่อวยพรคุณหรอก คุณเป็นคนไม่ดีพอพระเจ้าไม่อวยพรคุณหรอก คุณไม่ใช่ผู้รับใช้พระเจ้าไม่อวยพรคุณหรอก คุณไม่นู่นคุณไม่นี่พระเจ้าไม่อวยพรคุณหรอก พี่น้อง พระเจ้าไม่ได้อวยพรเราเพราะเราพี่น้องต้องเข้าใจนะพระคัมภีร์ใหม่พูดชัดเจนพระเจ้าอวยพรเราเพราะ เราถูกไถ่โดยพระโลหิตของพระเยซูพระองค์อวยพรเราเพราะเราถูกซื้อมา ด้วยพระโลหิตของพระเยซู นะและที่พระเจ้าจะอวยพรเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราอ่านพระคัมภีร์เยอะ อธิษฐานเก่งหรือรับใช้พระเจ้าเยอะไม่เกี่ยวพี่น้อง พระเจ้าอวยพรเราเพราะเราเป็นคนที่ถูกซื้อมาด้วยราคาสูงเรากลายมาเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องจำเรื่องบุตรน้อยหลงหายได้ไหมบุตรน้อยหลงหายกลับมา พ่อไม่ได้บอกว่าไปเลี้ยงไก่ ไปเลี้ยงวัวชดใช้สิ่งที่ทำผิดไม่เลย เมื่อบุตรน้อยหลงหายกลับมาสิ่งที่พ่อบอกว่า จัดงานเลี้ยงใหญ่ฆ่าลูกวัวอ้วนพี บางคนคิดว่าทำไมไม่ฆ่าวัวแบบอายุเยอะล่ะครับอาจารย์ทำไมฆ่าลูกวัวพี่น้องรู้ไหม ในสมัยก่อนเนี่ย สัตว์ที่มีราคาแพงไม่ใช่สัตว์ที่ตัวใหญ่ แต่เป็นสัตว์ที่อายุไม่เกิน1 ปี นะถ้าเป็นแกะถ้าเป็นวัวถ้าเป็นอะไรเนี่ยที่มันอายุไม่เกิน1 ปีเนี่ยมันมีราคาแพงมันเป็นของ มีคุณค่า นะฉะนั้นเวลาเขาบอกว่าฆ่าลูกวัวอ้วนพีเนี่ยหมายความว่า เหมือนคนจีนกินหมูหันนะประมาณนั้นนะครับ แต่ว่านี่ไม่ใช่นะนี่คือเป็นแกะที่มันแบบว่าหรือลูกวัวที่มันกำลัง เนื้อกำลังนุ่ม กำลังมีราคาเอามาเลี้ยงกัน แล้วเอาตัวอ้วนนะไม่ใช่เอาตัวผอม ทำไมครับ พ่อดีใจมากและพ่อก็ให้ทั้งแหวนให้ทั้งเสื้อให้ทั้งอะไรรองเท้า มันมีความหมายพี่น้องตรงนี้มีความหมายก็คือว่าพระเจ้าคืนทุกอย่างที่ดีทั้งหมดให้กับเขาแหวนเป็นภาพของอำนาจ เมื่อก่อนเขาใช้แหวนเนี่ยจะซื้ออะไรใช้แหวน นะครับเสื้อคืออะไรครับเสื้อเป็นภาพของ ความชอบธรรมนะครับเสื้อภาพของความชอบธรรมคือเปลี่ยนเอาสิ่งที่สกปรกออกใส่สิ่งที่สะอาด นะและรองเท้าเป็นภาพของอะไรรองเท้าเป็นภาพของการเป็นลูก คืออะไรครับ คนในสมัยก่อนทาสไม่ใส่รองเท้าในบ้านคนที่ใส่รองเท้าในบ้านคือลูก นะครับหมายความว่าเขาถูกเชิญกลับมาเป็นลูกกลับมามีส่วนในมรดกเหมือนเดิมกลับมามีส่วนสบาย นะครับกลายมาเป็นลูกฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าพระองค์จะนำเราไปที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระคัมภีร์พูดบอกว่าน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์และน้ำนมไหลบริบูรณ์น้ำนมไหลบริบูรณ์เกิดขึ้นได้ยังไงครับวัวจะมีน้ำนมเยอะต้องมีหญ้าต้องมีหญ้าดี ถ้าหญ้าดีเกิดขึ้นจากอะไรครับเกิดขึ้นจากแผ่นดินมีฝนตกมีน้ำค้าง ชุ่มชื้นหญ้าก็เลยดี วัวก็เลยมีนมเยอะ พี่น้องเข้าใจไหมวัวก็เลยมีนมเยอะเป็นภาพพอพระเจ้าบอกว่าเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์คนยิวเข้าใจเลยว่ามันเป็นแผ่นดินที่ดีมากๆเป็นแผ่นดินที่มีน้ำค้างมีแผ่นดินที่มีฝนเป็นแผ่นดินที่มีทุกอย่างที่ดี ฉะนั้นพี่น้องในพระคำพระเจ้าเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะนำเราไปยังทุ่งหญ้า เขียว สดเอเมนไหม พระองค์จะนำเราไปที่หญ้าเขียวสดเช้านี้หมดเวลาแล้วใช่ไหมหมดยัง ยังไม่หมด หรือนาฬิกาเสีย อีก3 นาทีเราไปต่อไม่ได้แล้วนะครับก็คือแค่นี้นะครับ เช้านี้ไม่ได้อะไรนะครับเอานี้ใส่หัวไว้ พระเจ้าอยากให้เรามีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าพอพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้านะ ผู้เลี้ยงแกะพระองค์จะไม่ให้เราขัดสนเนี่ยหมายความว่ายังไงเราก็ยังจะมีเงินติดกระเป๋าสัก100 200นะ อันนี้ไม่ใช่ไอเดียพระเจ้านะครับ ไอเดียพระเจ้าไม่ใช่แบบนี้ คำว่าพระเจ้าอยากจะให้เรา นอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดเป็นภาพที่บอกว่าอยากให้เราไปในแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแผ่นดินที่มีน้ำพุพระเจ้าบอกไงมีแผ่นดินที่มีน้ำขึ้นมาจากดินเป็นแผ่นดินที่มีน้ำพุเป็นแผ่นดินที่มีน้ำค้างมีฝนตกพระเจ้าอยากจะอวยพร เราทั้งหลาย นะถ้าวันนี้เราเคยมีความเชื่อว่าพระเจ้าจะให้เราพอมีพอกินนะพี่น้องเราเอาความคิดนี้ออกจากหัวเรา และเปลี่ยนใหม่ บอกพระองค์จะนำเราไปยังแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์เอเมนไหมพี่น้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับเพราะว่าความคิดที่มันเปิดขยายขึ้นของเราเนี่ยมันเอื้ออำนวยที่พระเจ้าสามารถจะทำอะไรในชีวิตเราได้นะครับโอเคจบไปที่ข้อ1ก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรากลับมาข้อ1ข้อ2ถ้าผมมีโอกาสได้มาสอนเดี๋ยวจะมาสอนต่อนะครับโอเคให้เราอธิษฐานด้วยกัน เช้าวันนี้นะครับพี่น้องบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าถ้ามันมีความเชื่อไม่ถูก ในหัวของเรา ที่เราเคยได้ยินเคยฟังมาหรือเราอ่านพระคัมภีร์เราคิดว่าพระเจ้าอยากให้เราแค่พอมีพอกินพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าอยากให้ท่านมีจากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์มีสำหรับตัวท่านมีสำหรับงานดีทุกอย่างและมีสำหรับที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วย แสดงว่าเรามีมากกว่าที่พอตัวเรา ในเช้านี้เอาความคิดนั้นออกบอกพระเจ้าขอล้างความคิดนี้ออกจากหัวลูกความรู้สึกความเชื่อเหล่านี้ออกจากหัวลูกขอพระเจ้าใส่ความเชื่อใหม่ว่าพระเจ้าอยากนำเราไปยังแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคัมภีร์สดุดี 23 เป็นถ้อยคำที่พระเจ้า บอกว่าพระองค์อยากจะให้มีชีวิต ที่รับการดูแลทุกทางจากพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเรารู้ว่า พระเจ้าจะนำพาเราไป ไม่ว่าทางจะยากอย่างไรแต่พระเจ้าได้เตรียมสิ่งที่ดีไว้พระเจ้าบอกว่าพระองค์มีแผนการเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพ ไม่เพื่อใช่เพื่อความทุกข์แต่เพื่ออนาคตและความหวังใจเราจะมีอนาคตที่ดีข้าแต่พระเจ้าแม้ว่าเราไม่รู้ไม่เห็นในเวลานี้แต่เราเชื่อตามพระสัญญาตามพระคำของพระองค์ และอวยพรพี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน